你喜欢吃什么？ more ชัยยชัยยะฆาตตนลาตอนลานิสัยนิไรไสเสนาเมรุราชคนนอราชีชัยยะชัยยะคัมปีราสมีนาเกีตนาเกีปีสัตจะพูธกาลีชัยยะชัยยะทุนไม่มีตโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุาธา ชัยยะชัยยะวารุณโมคคัสตาชัยยะชัยยะจมปาตินาคโกละคันโทชัยยะชัยยะกัจจคุณนตุรุงสุการะปูชงสีหาภิยกขติปาชัยยะชัยยะวารุณโมคคายาตาจิตตาจิตตาเสนารี โสตินอรเตีชัยยชัยยสุขาโสขาชีวิชัยยชัยยทอรณีตเรสธาโสชัยยชัยยชัยยทอรณีสันตินสทธาชัยยชัยยมังกรารัญญาปวะเคชัยยชัยยวารุณายเคชัยยชัยยรักษาสุรพจจเตช चय जय प्रमे य राचाधि रा चय च य जय पथवे साफं अरहन्ता पत्यपुथ सा वं जय जय ยะชายยะพระมาสุรโคชัยยะชายยนาโควิรุณโควิโรปะโคจันติมารวินโตจเวนเตยโยจะกูเวโรวารุณโติาอคิวายโยจะภาชนโอโ ตาสะอัตโยอิสิโนสาวกสาพชัยยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะตัสปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยเตเตนะชัยยะโสธิภวันตุเตเอเตนะพุทธะเตเจนะหอนตุเต เทยังมังคะลังชายโยเิรุทัสสิริมาตอยังมารัสตะจปาปิมาตุปราชายโยออโคสยามโพธิมันเตปโมติตาชัยยะตะทาพระมคนาไมสิโนชยโยเิพุทัสสิริมาตอยังมารัสัะจปาปิมาต ปรราชโยโอโคสยามโพที่มันเตปะมทิตาชัยยะตาาอินทคณามาหินสิโนใจโยเปโภตสาสิริมาโตยังมารสัจปาปิมาโตปรราชโยโอโคสยามโพที่มันเตปะมทิตาชัยยะตาาเทวา Ka nama mihi sino, tayo api mutasa siri mato. ยังมารัสจะพาติมาโตปราชยโยุโคสยามโพธิมันเตปโมติตาชัยยตาธาสุฟันนาคนาไมเฮสิโนใจยโยปโพตสสิริมาโตยังมาราชจะภาปิมาโตปราชยโยุโคสยามโพธิมันเตป โมติตายตาธานาคันา สโนจยโยมีรูตัสสิริมาตอายังมารัสสจะปาปิมาตปาราจโยโอโคสยมโพที่มันเดปะโมติตาชัยะตาธาสัพพมาคานาเมสิโนจยันตุโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโน วัมวิทยโยห์ยชัยยาสุชัยยามังคะเลอาปาราเิตาปัลลังเกสีสีปตเวโปกะเรอภิเสเกสัฟพุทานัาคาคาตโตปโมตตีสุนาคตังสุมังคะลังสุปาพาตังสุ สิตังสุขโนสโมโหตจะสุยิตทังรัมมาจาริสุปทากินังกายากรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณีทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวาน ปะทาติเนเตอัตาลาตาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาฮอนตาสาสับเทียติเพสุนันตุพวนตุเยปีวะอาสัมินทาเนอาติคตาติคายุกาสัทธาฮอนตุสุกิตาฮอนตุสัพพะ ปาฏนาเตสังสาเปโปเรนตุมโนระธาโยตกาเลภวัสสันตุวัสสังวาสาวราหะกาโรคาจุปัาทวะเตสังนิวาเรนตุจัสสะภาทากายสุขังจิตติสุขังอรหันโตยะตารา